อากาศหนาวขึ้นแล้ว ไม่อยากออกจากที่นอนอุ่นๆเลย ทุกๆวันที่ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ เหมือนจะซ้ำซาก แต่ก็แตกต่าง ตื่นแต่เช้าบ้าง ตื่นสายบ้าง มาจัดการตัวเอง และหนึ่งวันนั้นก็ได้เริ่มขึ้น อุณหภูมิที่ลดลงเรื่อยๆ และอากาศที่แห้งง่าย ช่วงนี้จะดูแลความชุ่มชื้นของผิวเป็นพิเศษ ในฤดูใบไม้ผลิไปจนถึงฤดูใบไม้ร่วง ฉันจะปลูกผักไว้ที่ระเบียง แล้วก็จะเก็บก่อนหน้าหนาว เป็นช่วงเวลาที่ฉันตั้งตารอทุกปี เพราะว่าฉันเป็นคนชอบอยู่บ้าน ก็เลยชอบจัดบ้านให้สะอาดตาอยู่เสมอ ทั้งการตกแต่งและการจัดเก็บ ก็จะทำให้เหมาะสมกับการใช้งานของตัวเองที่สุด จานชาม แก้วที่ใช้บ่อยๆ อุปกรณ์ทำอาหาร จะเรียงไว้ให้หยิบงานใช้ง่าย เก็บพวกเครื่องปรุง และเก็บถนอมหอมหัวใหญ่ กระเทียม เอาไว้ในตะกร้าสาน ในส่วนของห้องครัวและห้องกินข้าว จะเน้นการโชว์การจัดเก็บ ให้ความรู้สึกเหมือนบาร์หรือคาเฟ่สำหรับคนที่อาศัยอยู่ที่ญี่ปุ่น น่าจะรู้จักร้าน นิโทริ โฮมเซ็นเตอร์ที่ขายของราคาจับต้องได้ หลักการจัดบ้านของฉันคือ หยิบใช้งานง่าย สามีหาของเจอง่าย ทำความสะอาดและเก็บเข้าที่ได้ง่าย นอกจากนั้นไม่เกะกะค่ะ ฉันใช้ลิ้นชักในการเก็บพวกตะเกียบ ช้อนส้อม และอุปกรณ์อื่นๆ ใช้ถาดหรือตะกร้าใส่ของแบบแยกประเภทเพื่อความเข้าใจง่าย การ DIY ให้เข้ากับการใช้งานของตัวเอง นำที่แขวนแก้วไวน์มาติดที่เชลฟ์เอง การนำสินค้าจากร้านไดโซมาดัดแปลงการใช้งาน โซนล้างจาน ฉันใช้ที่คว่ำจานแบบโครงเหล็ก และนำของจากพวกร้านไดโซหรือร้าน100 เยนมาติดเพิ่มตามการใช้งาน ภายในบ้านฉันทำม่านต้นไม้ เพื่อให้บรรยากาศในบ้านดูมีชีวิตชีวา ห้องอ่านหนังสือแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์แบบไม้ ทำให้รู้สึกอบอุ่น แม้จะเป็นในวันที่อากาศหนาว ใครที่ดูคลิปนี้แล้ว มีไอเดียอยากจัดบ้านขึ้นมาก็คงดีนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ หากชอบอย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะคะ